สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับก็อยู่กับช่องลำนำอีสานเหมือนเดิมเหมือนเก่าครับผม มาหาเห็ดปวกตาบครับ มาหารอบที่สอง เอฟ ซี กับสาวหน่อยครับ ดอกแรกเลยประทับใจอีหลีโอ้ยอ่อนซ่อนดิ
ถ่ายรูปไป
ถ่ายแล้ว เหลือใจดิขนาดเห็นแต่แท้ครับ เอฟ ซี มันใหญ่มันงามครับ สุดยอดเลย สาวหน่อยกำลังขุดเอา เอฟ ซี กลับมากันสี่คนครับมื้อนี้ทีมงานลำนำอีสานมีป้านางแล้วก็น้องฟลุ๊คครับ สาวหน่อยบ่าวหมู นี่ครับ โอ้ย สุดยอด มาเบิงมาลุ่นขากันครับ เอฟ ซี สาวหน่อยขุดเอาขาอยู่ครับ ขาสียาวบ่รอบเช้าได้ไปกะสาวหน่อยไปจ่ายเรียบร้อยแล้วครับ ขายไปสองสองคนครับ คนละร้อยเดี๋ยวกินข้าวแล้วเลยออกมาใหม่ครับ มาป้านางเพิ่นออกมานำกับน้องฟลุ๊คครับอืมโอ้ดอกดอกโอ้โหฮะบัวสุดยอดเลย เดี๋ยวน้อยแนบกล้องนะ เออ ดึงเข้าไปหาตรงซะละโอ้โห ดอกแรกครับ เอฟ ซี บ่อยากพาก
ไอ้นาง
ขายาวกว่าไม้บรรทัดครับ เห็ดปวกใหญ่
นี่ไหม
อุ้ย เออ เอาหัวมันลง เอาขามันพาดไว้จังซั่นละโอ้ สุดยอด เอฟ ซี ขันหมานเดี๋ยวติดตามต่อครับ เอฟ ซี ครับหมานต่อเนื่อง เอฟ ซี นี่ครับ ดอก เฮ้ยบ่แม่นขาแข็งอยู่ตินี่
เอาขากันดิ
ขายังแข็งอยู่ ออกไปส่งเนาโอ้ยเนา เอฟ ซี อืมสาวหน่อยขุดเอาดอกนี้ครับ
อืม
ดอกจูมฝนก็ลิ้นแซะๆครับผม มาเก็บเห็ดกันคือเก่าล่ะอืมมาลุ้นครับ ขาสียาวบ่คือจังว่าล่ะครับ เอฟ ซี ฝนสีสร้างฟ้า เห็ดสีสร้างดงสีล่าดงครับ เห็ดปวกราชา เห็ดปวกตาบครับออกสุดท้ายล่ะคือคันออกนี่ก็สิเบิดแล้วล่ะครับ เป็นฝนเป็นแรงเป็นลมเป็นหนาวล่ะครับตอนนี้นู่นนะขุดเอาขาปันขุดจิโปมครับ ค่อยๆดึงได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำมัน โอ้ย ประทับใจเด้ เอฟ ซี ถือขวางให้เขาเบิ่งบ้างน่ะสาวน้อย โอ้แน่นอนอยู่เลยครับ ฮะ เออพ่อดอกเน่ากับดอกจุ่ม ได้ดอกจุ่ม เดี๋ยวติดตามต่อครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ เอฟ ซี ครับโอ้ย เสียดายครับมาพ่อตอนสายไปแล้ว เน่าเรียบร้อยครับ บ่มีหม่องสิเอาครับ เอาบ่ได้ เอฟ ซี โอ้ย ดอกงามซ้ำ ติดตามต่อครับผมคันพ่อมองใดมันดอกงามๆสิไทยเบิ่งอีกครับ มันต่อเนื่องครับ เอฟ ซี เห็ดปวกตาบ เดี๋ยวให้สาวหน่อยขุดเอาครับป้านี่ขาสียาวเด้ครับ เพราะว่ามื้อเช้ามารอบนึงแล้วมาเบิ่งรอบนี้สิเป็นจังได อุปสรรค คือหากไม้ อืม สาวบอกเลยหากไม้นี่ แห้งๆ
อื้อหือ
อย่าไปสับเข้าไปหามันถือขาเห็ด กูตั้งหุ่นสันเออ ขุดเบียงไป มาลุ่นขาเห็ดครับขาสียาวบอ เอฟ ซี แต่มารอบเสาขายาวครับ ได้ไปรอบเสาคิดเบิ่งว่าหาเห็ดปวกตาบได้ขายครับ ผมกำลังเคยเห็นนี่ละตั้งแต่ผมมาเป็นเขยอยู่บ้านนี่ กำลังเคยเห็นแล้วก็กำลังเคยเก็บน้ำครับเห็ดปวกตาบได้จนได้ขายนี่ ขายไปแล้วสองร้อย เอฟ ซี ตอนนี้เขาปลามาหาเพิ่มครับ ใส่งัดเบิ้ง
พอแล้วล่ะมันหัก
โอ้ยเป็นหากลงไปซื้อครับผม นี่ครับสาวหน่อย เอาแนวมังกรดู นี่ครับผม นี่ เอฟ ซี สุดยอดดีเลยครับ นี่ครับ สุดยอดติดตามต่อครับผมขันหมานครับ เอฟ ซี ครับ กระหมานอีกแล้วครับ เอฟ ซี ครับหลังจากย่างแยกออกมาจากสาวหน่อยครับ เป็นดอกน้อยครับผมกำลังขึ้นจากขี้ดิน เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าขาเขาสิยาวบ่ เพราะว่าทึ่งไทยทึ่งขุดเอา ก็สิขุดยากแน่ เอฟ ซี
ขอหน่อยมาแล้ว
ใส่ มาแล้วบ่เอามาขุดแน่
ว่าแต่เห็นได้
สาวหน่อยมาแล้วครับ
ว่าแต่เห็นได้ยังมาเลย
เดี๋ยวให้สาวหน่อยขุดครับเพราะว่ามันขุดยากไหม เอฟ ซี ค่าใหม่ครับ โอ้ โอ้ยขาหนึ่งตกหลุมขาหนึ่ง โอ้ เอา
โอ้ย
ซับโรตี โอ้ย
อืม
เอาดึงออกให้ มาเบิ่งกัน เอฟ ซี ดอกน้อยๆครับขาสีจังใดโอ้ขาอ้วนนิดหน่อยนี่ครับโอ้ขาลงไปอ้วนข้างล่าง
มัน
เอฟ ซี เนาะสาวหน่อยซับออกหน่อยนึงครับย่านเฮ้อย่านมันดอกบ่งามตีซับซ้ำโอเค เอฟ ซี เดี๋ยวติดตามกันต่อครับหมานต่อเนื่องครับ เอฟ ซี ครับเห็ดปวกตาบเก็บเห็ดรอบสองกับทีมงานลำนำอีสานบ่าวหมูสาวหน่อย เอฟ ซี มาพออีกแล้วหมานหมานหมานคือสิห้อยเขาเหยียบครับนี่สุดยอดเลยดอกงามๆครับอยู่ใกล้ทางซ้ำเดี๋ยวให้สาวหน่อยเป็นผู้ขุดเอาครับ เอฟ ซี นี่ขามันเดมานี่
นี่
เออ
ขางอตัวนี้
ขางอคนเหยียบห้อยคนเหยียบเอาหญ้าก่อนเอาหญ้าก่อนดีก่อนดึงมันออกหญ้าอืมทราบป่ะติไปจังไดมาจังไดมาลุ้นกันครับ เอฟ ซี ขาสิเป็นจังไดครับเขาถือเหยียบมันจังไดบุนี่ เอฟ ซี มีคนละขากันติมันเป็นไดมันงอไปจังไดเห็ดปวกตาบล้วนๆครับฝนสิสั่งฟ้าเห็ดสิสั่งดงเอาสำใดก็เอาเถอะเบิ่งล่ะโอ้ยมันหักครับ เอฟ ซี ที่เขาเหยียบหักครับถือเหยียบพยายามสิดันดินขึ้นหงายเขาเบิ่งโอ้ยงามๆ เอฟ ซี เอ้ยเอาคือเก่าครับเอาฝนก็ตกไปปล่อยลิ่นๆแซะๆอยู่ผมก็ถือกล้องย่างพาอยู่โทรศัพท์นี่ละ เอฟ ซี เอาติดตามกันต่อครับหมานต่อเนื่องครับ เอฟ ซี สาวหน่อยพ่อครับสองดอกเลยกำลังขึ้นจากดินเดี๋ยวมาขุดลุ่นกันครับว่าขาสียาวบ่ป้านางครับน้องฟุกย่างออกมาไปถ่ายอยู่รถแล้วว่าสันเดี๋ยวเบิ่งสาวหน่อยเอาดอกนี่ก่อนโอ้ยขันซับปานนั้นเราขึ้นมาซะขาดแล้วละมาเบิ่งกันครับ เอฟ ซี แต่ว่าขาดแล้วล่ะครับขาสิบ่ยาวดอกสาวหน่อยขุดเอาหยังมันบุญนั่นอย่าว่าขุดเอาขาอีกเด้อนี่ครับโอ้สุดยอดป้านางหามามาเขามาหาเขามาหาปลาพี่เด้อปลาไต่พี่ได้สามดอกสี่ดอกแล้วได้สามดอกสี่ดอกแล้วนี่ครับ เอฟ ซี มาต่อเนื่องครับเอิ้นป้านางเขามาหาเห็ด เอฟ ซี นี่ดอกจูมครับกำลังขึ้นเนี่ยย่างเขามานี่โลดย่างเขาหานี่ป้านี่ป้าบ้านน้องขวานี่ครับสาวหน่อยพูดอยู่
แม่ยังได้หักใหม่ <laughs> มันหันนี่หักใหม่ออกไงเลย
มาเบิ่งมาเบิ่งดอกนี้ครับ หักครับ ดอกมันกรอบ เอฟ ซี
อืม
เห็ดมันกรอบ
กระดอยกระเด็น
หักครับ เรียบร้อย เอฟ ซี ได้แล้ว ไปไปอย่าฝืนหลายปล่อยเข้าไปเนี่ย พี่เขาว่าพี่ เดี๋ยวติดตามต่อครับกันหมานครับหมานต่อเนื่อง เอฟ ซี แบบเจินเทินเลยครับ สุดยอดเลยดอกนี้ ประทับใจอีหลีครับ เอิ้นสาวหน่อยเลย เอฟ ซี สาวหน่อยกำลังย่างจมมาว่าคือบ่พอว่าซั่นจมมาสิมาขุดครับ สุดยอดกำลังหาเห็ดปวกตาบทั้งหมานทั้งมวนกับปีนี้แหละ เอฟ ซี แต่มันคักแต่มันแน่เอาเบิ่งขาเบิ่งสาวหน่อยคือว่าห้อยเขาขุดเอาเลยเด้นี่คู่มันนี่มันเกิดมาใหม่เด้นี่
อืม
มันหมานเลย เอฟ ซี เฮ้ยบ่ทันเฒ่าซ้ำ
<laughs>
พาป้านางแล้วก็น้องฟลุ๊คครับมาลุยมื้อนี้รอบสองครับรอบแรกได้ขายไปแล้วสองร้อยมาเบิ่งเป็นไดเป็นขายาวบ่ระวังต้นระวังไอ้ดอกมันล้มเด้อ
ตอนนี้พ่อหักไหม
เอาซ้ำนั่นละเอาซ้ำเอาซ้ำได้นะโอ้นั่นนั่นดอกมันสิแตกนี่ครับ เอฟ ซี ประทับใจบ่ครับ
คันมื้อนี้บ่พร้อมอื่นเฒ่าเด้
ใส่มาหันหน้ามาใส่กันเบิ่งหน่อยกับกล่อง
มึงมือขี้ลายฮัก
เอ็นเอ็นดอกมาใส่เบิ่งหน่อยเอ็นหน้าดอกมาโอ้โหแหน่อย่าพึ่งไหมล่ะเออโอ้โหใหญ่กว่าหน้าคน เอฟ ซี ไปหาต่อครับผมมันหมานครับพออีกแล้ว เอฟ ซี โอ้ยหามวนครับครับหาเห็ดปวกตาบมือนี้รอบสองนี่ย่างเบิ่งปะนางนี่ครับสาวหน่อยก็จมโฮโฮเฮมาปะนางกัน <laughs> แล้ววันย่างหลายแล้วก็เมื่อยแล้วว่ะอืม
บ่พอหยังเนาะ
บ่พอ
ใส่
นี่ครับนี่
อยู่กับต้นไม้เลย
เออข้างคอนเลย
แม่นปลูกมันลักเก็บได้เหรอปะนี่
พวกยางอ้อมไปทางนั้นปลาน้อยๆก่อนจะเข้าเล่ามึงนี่
ซุ่มนั้นกระปุกดีแต่คือบ่เปิดให้เขาเบิ่งแหน่ในกระตา
อืม
เดี๋ยวก็เปิด
ตอนใส่เดี๋ยวเบิ่งไอ้กระตาปะนาง เอฟ ซี นี่ครับ
บ่
<laughs> ใส่ตัวใดได้ล่าสุดว่างั้น
นี่
โอ้ขางามครับขายาว เอฟ ซี สุดยอดเลย
ได้แกงผลตัวนั้น
เห็ดปวกตาบมื้อนี้ม่วนครับหามวน
ปุ๊กตาดีครับ
อืม เดี๋ยวเบิ่งไอ้สาวหน่อยเอาเห็ดปวกตาบดอกนี้ เอฟ ซี ผมพอมาเบิ่งขาเขาขายาวบ่ อืมยืนแนมเบิ่งบักคักได้บ่หั่นเป็นตามีแท้สนอกเลยยืนแนมเบิ่งพ่อซ้ำเอาละขาดแล้วนั่นเจ้าของซับลงมาแล้วนี่ครับ เอฟ ซี หันหน้าใส่กล้องเนี่ยคนเบิ่งเนี่ยโอ้โหประทับใจอีหลีครับ เอฟ ซี ครับอื้อหือนี่ครับเบิ่งในกระตาครับใบไม้ออกเขาเบิ่งเนี่ยนะโอ้ เอฟ ซี คือว่าถึงขาถึงขาถึงดอกนะครับปิดไว้อยู่เดี๋ยวเราไปเบิ่งครับรอบสรุป เอฟ ซี เดี๋ยวติดตามต่อครับนี่ครับสมครับจมครับ เอฟ ซี พ่อสองดอกซ้อนเลยสาวหน่อย
เป็นหยังคือบ่พ้อแท้
อยู่ข้างกระตาอีกดอกนึงครับเอาดอกนี้ซะก่อนเอาเครือออกดีเครือออกดีอืมนั่นแหละเอามันออกมามันสิตีนั่นแหละโอ้ยมาเบิ่งขา เอฟ ซี มันสิเป็นตาใหญ่บ่ขานี่สิเป็นตายาวบ่ดอกเขางามครับขายาวเคลียร์ดินลงไปนั่นละเคลียร์ลงไปสิหูว่ามันไปทางใดโอ้ยสูนดอกมันหลายมือเงี้ยอืมนั่นละออกแล้วออกแล้วเอายกขึ้นมาซะนั่นละนี่ยังยาวอยู่ติ
ย่างขึ้นไปมันสิเป็นป่าแล้วก็
แล้วก็สอดรถเลย
สอดรถ
ขย่างตัดไปหันเจอรถเขาเลยหาหนทางอยู่แต่ว่าหนทางไอ้ป่ามันแหมหนทางป่าน้อยๆนี่ซื้อเอออุ้ยเหลือใจเด้ เอฟ ซี แนมกล้องแน่สาวน้อย <laughs> ยิ้มแป้นเลยว่ะ
พอแล้ว
โอ้ยคักๆมาเอาดอกที่สองครับ เอฟ ซี อุ้ยสาใจเด้หาเห็ดมื้อนี้สะออนสะออนนี่ครับบ่แพ้กันครับดอกสองโอ้ยขาก็งามเหมือนกันครับมาลุ้นสาวหน่อยขุดเอาขาเป็นหยังเขาขึ้นมาหาเขาคือได้เต็มตาได้เพิ่นว่าแต่แท้เขาย่างหลายปลาจังซี่นี่เองหูแล้วครับหูวิธีหาเห็ดปวกตาบเลยซี่เอ้ยหาปลาหกปลาครับย่างเที่ยวนึงครับเขาอ้อมหากันดีตัวสาวหน่อยย่างผ่านเข้ามากลางนี่กันย่างออกไปขอเพื่อเขานั่นไว้บ่พอแล้วนี่ครับยังยาวแม่นบ่นี่ล่ะคือเสน่ห์ครับ เอฟ ซี คือเสน่ห์ของการหาเห็ดปวกตาบครับคือการขุดเอาขาเขาขายาวอีหลี เอฟ ซี บ่แม่นว่ายาวแล้วน้อยเด้ยาวแล้วใหญ่เด้มันเป็นรังปลาเด้ครับปลานี่ผมรู้สึกว่ายาวยาวแล้วใหญ่งามสุดยอดเลยโอ้ยุงกัดผม เอฟ ซี กัดหัวหน้าผากมือหนึ่งก็ถือโทรศัพท์ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งอยู่อืม
โอ้ย
เอาละโอ้อยู่แก้มตบตบตบกันฟังพี่ฟังพี่โอ้โหขนาดมือไปจี้ยังบ่ออกเลยอ่ะ โอ้โห ยุงกัดสาวหน่อยครับ เอฟ ซี ผมถือกล้องก็กัด สาวหน่อยขุดก็กัด เอาละเอาละ ขันมันยาวคักหลายนั่นเอาพอดีพองามเถอะ ยุงก้อยเฮา โอ้โห ถือเอียงแนมกล้องแหน่สาวหน่อย เอียงเอียง โอ้โห เอฟ ซี เอ้ย เนี่ยบ่ทันได้ถ่ายซัมเบอร์สองอันเอ้ยสุดยอดเลยสาวหน่อยแนมกล้อง หนึ่งสองสาม สุดยอดเลยครับ
แถวไหนพอไอ้
พ่อโดนพ่อเออพ่อคุ้มเถอะวะ โอ้ยอมยอมยอม อืม เดี๋ยวติดตามต่อครับ เอฟ ซี ขันหมานครับ
นี่ไหมเออ นี่นะเออสองอัน
อืม ยกเบิ่งไปนั่ง
โธ่
ยกสองอันคู่กันเบิ่ง นี่ครับป้านาง เอฟ ซี มาสอนเห็ดกัน มาสรุปคลิปครับ คือว่าย่างย่างปลานี่นะครับ สรุปแล้วมีหนึ่งหนึ่งปลาสองปลา สามปลาสี่ปลาห้าปลาหกปลานะครับ หกปลา นี่ครับ มาเบิ่งเห็ดในกระตา ทั้งสองฝั่ง นี่ของสาวหน่อยบ่าวหมูครับ อันนี้ของ ป้านางกับน้องฟุกครับ นี่น้องฟุกมานำ นี่ สิไปต่อวะ
โอ้บ่บ่บ่
กลับเป็นวะ
เออมื้ออื่นยังมาใหม่
คันกลับคันกลับเดี๋ยวผมจะกินไปอันสี่แยกพุ่นอีก
สิไปเบิ่งปลาเก่าแหม่แล้วก็หาออกมาหา
ปลาหมองคุดจิโปมมัน
เออ
ออก
นี่แล้วก็สิกลับเลย
ไปก็สิได้อยู่ดอกสู
อืม
กลับ
นี่ฉันอยากกลับเหรอ
เออ ก็โอเคครับผมคลิปนี้น้องฟุกครับป้านางก็สิเมื่อ
ป้า
ไปเบิ่งเลขเฮา
บ้านก่อนครับ ส่วนผมกับสาวหน่อยสิขึ้นไปต่อ
จักโมงเหรอ
จักโมง
โทรศัพท์อยู่ใต้เบาะสิขึ้นไปต่อ
โทรศัพท์เจ้าของเนี่ยแหม
อยู่ใต้เบาะ
เลื่อนลงมาก็ได้
ในนั้น
ฮะ แม่นบ่ ใส่ โอ้ขออภัยหลายๆ สิบสี่สิบแปดบ่ายสองสิบแปดนาทีครับ เอฟ ซี ครับ ก็โอเคครับให้เบิ่งคลิปนี้แล้วถือว่าถึกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครับที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเด้อ เอฟ ซี เด้อ
ประมาณสิบห้าละกลับ
เออ สำหรับมื้อนี้ก็ ป้านางกับบ่าวฟุกเอ้ยน้องฟุกก็สิกลับสักก่อนครับผมทีมงานลำนำอีสานคือเก่าละ
อีกได้สองร้อย
ผมกับสาวหน่อยสิไปต่อครับ เอฟ ซี อ่าสุดท้ายนี้ก็ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ